สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดคาราบาวคัพอังกฤษพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล เตะคืนวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะฮะ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลได้ห้านัดอาร์เซนอลชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็ทั้งคู่เสมอกันไปสี่นัด นัดล่าสุดลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นผลงานสิบนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลทำผลงานสิบนัดหลังสุด ชนะหกแพ้หนึ่งเสมอสามนัดล่าสุดลิเวอร์พูลก็ชนะซูบิรีไปสี่ประตูต่อหนึ่งที่เกมนี้จัดทีมสำรองลงเป็น ส่วนใหญ่นะฮะ ต่อไปเป็นสิบนัดหลังสุดของทีมเยือนอาร์เซนอลอาร์เซนอลทำผลงานสิบนัดหลังสุด ชนะหกแพ้สี่ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับ Nottingham Forest ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วไป ฟังผลวิเคราะห์ก่อนเกมของคู่นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลเริ่มได้กำลังหลักคืนทีมจึงเหลือแค่ตัวหลักที่ไปเล่นทีมชาติเท่านั้น ส่งผลให้หงแดงน่าจะกลับมาเล่นกันด้วยฟอร์มของตัวเองได้มากขึ้น ขณะที่อาร์เซนอล เริ่มแกร่งหลังจากแพ้มาสองนัดติดโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดซึ่งยกพลพ่ายให้กับฟอเรสต์ ตกรอบ เอฟ เอ คัพ น่าจะกระทบ ในแง่ความมั่นใจอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้น เยือน เจ้าบ้านที่เริ่มเข้ารูปเข้ารอยน่าจะเป็นอีกวันที่ยากลำบากของปืนใหญ่อาร์เซนอล ประกอบกับทางบอลของอากันตุกะเป็นรองเจ้าถิ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกับ สถิติเอาชนะลิเวอร์พูลไม่ได้ในรอบ สิบ เกม อีกทั้งทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ต้องเร่งเครื่องเพื่อเอาชนะในรังให้ได้ก่อน ดังนั้นภาพรวมเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยได้อย่างแน่นอน เกมนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับผลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง สองศูนย์ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับจะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันขอบคุณมากครับผม